พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ มาฆ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกนะ ทางที่รับชมผ่านซูมผ่าน Facebook Live YouTube Live ทุกท่านทั่วโลกเลย วันนี้ก็เป็นวัน ที่เราจะได้มาฟังธรรมนะก่อนที่เราจะได้มา สร้างบุญใหญ่ในวันพรุ่งนี้คือวันมาฆบูชานะ วันเพ็ญเดือน3เราก็ตั้งใจกลั่นจิตกลั่นใจที่จะ ถึงวันพรุ่งนี้นะ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็เป็นงานบุญที่อยากเชิญชวนทุกคนเลยได้มา ร่วมสร้างบุญใหญ่กันในวันมาฆบูชา ส่วนว่ามี งานบุญอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยหนึ่งนะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะก็จะมีการตักบาตรนะก็เชิญชวนทุกคนมาตักบาตรกับคณะสงฆ์นะพันรูปเลยนะ รอบสายเราก็มานั่ง เจริญสมาธิภาวนาปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ตลอดทั้งวันเลย นะ ช่วงรอบบ่ายนะก็จะมีการมอบโล่ธรรมะทางก้าวหน้าโล่วัชระเกียรติยศ แล้วก็มีการถวายรางวัลประกาศเกียรติคุณ Guinness World Record ด้วยนะ แล้วก็มีมอบโล่วัชระนะเกียรติยศ World Peck เพื่อสันติภาพโลกด้วย ในภาคเย็นนะเราก็จะได้มาพร้อมใจกันนะนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมที่ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ นะเวลา 17:30 น.นะ ก็มาร่วมกันจุดมาฆประทีป 100,000 ดวงนะ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวไว้ที่พระมหาธรรมกายเจดีย์นะ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะในวันนั้นเราก็จะได้นะมาสร้างบุญใหญ่ไปด้วยกัน ลานธรรมจะสว่างไสวไปด้วยประทีปธรรมนับแสนดวงใจของเราก็จะสว่างไปด้วยพระธรรมกายภายในนะ วันนี้เองนะเราก็จะได้มาดูอานิสงส์ของการจุดประทีป นะซึ่ง วันพรุ่งนี้นะเราจะได้มาจุดประทีปสว่างไสวทั่วลานธรรมเลยนะ สว่างแบบนี้เลยนะเราก็จะได้ปลื้มๆอานิสงส์ที่เราร่วมบุญจุดประทีปนะมาฆประทีปมาแล้วก็พรุ่งนี้ มาด้วยตัวเอง ถ้าใครไม่สะดวกก็รับชมผ่านซูมแต่ถ้ามาด้วยตัวเองได้บุญเยอะมากๆนะ ลานธรรมก็จะสว่างไปด้วยประทีปธรรมในวันนั้นวันพรุ่งนี้นะ การที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยได้มาร่วมกันจุดประทีปมีอานิสงส์มากๆเลย ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ก็จะนำอานิสงส์เหล่านั้น มาเล่าให้ฟังนะว่าการที่เราได้จุดประทีปนั้นนะถือว่าเป็นบุญใหญ่ของทุกๆคนมากๆเป็นการรวมตัวของชาวพุทธทั่วโลกแล้วก็ ผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกเลยนะ ได้มาน้อมนึกถึงวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ เป็นวันที่ท่านรวมประชุมสงฆ์ แสดงโอวาทปาติโมกข์ แล้วเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้า จะจุดประทีปนั้นถวายเป็นพุทธบูชานะ มีพุทธพจน์หนึ่งบอกว่าทีปโตโหติจักขุโท ผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ จักษุเนี่ยมี5ประการนะ มังสะจักษุทิพจักษุสมันตจักษุ ปัญญาจักษุแล้วก็ธรรมจักษุ หรือของพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธจักษุนะ ทำไมวันมาฆบูชาเราจึงจุดประทีป ก็เพราะว่าเป็นวันที่เราน้อมนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาที่คุณพระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธเจ้านั้นเป็นประทีปของโลกเป็นประทีปของจักรวาล สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครู ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นนาถาของโลกนะเพราะนั้นท่านคือประทีปธรรมของโลกใบนี้ เพื่อนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเราจึงจุดประทีปนี้แหละ ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นท่าน บริบูรณ์ด้วย ปัญจจักษุนะ ถ้าเราจำได้บทที่เราเคยสรรเสริญพระพุทธคุณนะ ไม่รู้ใครเคยสวดกันบ้างนะพร้อมเบญจปิตจักรสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ใกล้ไกลบ่มิมนมิหมองมัว นั่นแหละคือเบญจพิตจักษุคือจักษุ5ประการ เป็นยังไงบ้างพระพุทธเจ้านั้นทรงมีมังสะจักษุของท่านเนี่ย บริบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษมองได้ไกล1โยชน์เลยนะ ดวงตาเนี่ยวิเศษมากคือเห็นได้ชัดเห็นได้ไกล นอกจากนี้ท่านมีทิพจักษุนะคือสามารถที่เห็น ด้วย จุตูปปาตญาณเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกจากที่กำลังจุติที่กำลังเกิดหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยทำกรรมใดไว้ มีวิบากกรรมอย่างไรเนี่ยท่านก็เห็นหมดตลอดเลยนะ เห็นตลอดถึงหมื่นจักรวาลหมื่นโลกธาตุ นะเรียกว่า เป็นพุทธประสงค์มองเห็นเท่าไหร่ก็สามารถเห็นได้ไกลนะ นี่คือทิพจักษุ ทรงมีสมันตจักษุ สมันตจักษุคือเห็นได้รอบด้าน เห็นทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตในเวลาเดียวกันเป็นการเห็นด้วยวิเศษกว่าทิพจักษุนะ ทรงรู้ธรรมที่ควรรู้ควรเห็น นะนี่แหละ รู้หมดเลยว่าใครเป็นอาจารย์สายเป็นแบบไหนนะก็โปรดแบบไหนเนี่ยนี่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีจักษุรอบด้านเลยนะ ประการที่ 4 ทรงมีปัญญาจักษุคือมีปัญญามากทรงบรรลุปฏิสัมภิทาญาณ นะมีญาณทัศนะเรียกว่าสัพพัญญุตญาณ นะแล้วก็ที่สำคัญคือมีธรรมจักษุนี่แหละคือพุทธจักษุของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะเป็น สัพพัญญุตญาณที่มองเห็นได้ทุกอย่างด้วยพุทธญาณนะนี่คือ จักษุทั้ง 5 พระพุทธเจ้านั้นจึง ชื่อว่าเป็นประทีปของโลกนั่นเองนะ นี้เรามาดูอานิสงส์ของการนะจุดประทีปนะ มีอยู่ 9 ประการนะอันนี้โดยย่อนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะเฉลยนะขยายความนะทีละข้อทีละข้อไปนะโดยย่อนะ 1ทำให้ได้มังสะจักษุคือตาดี 2ได้ทิพจักษุ ดุจพระอนุรุทธะ 3ทำให้ได้สมันตจักษุหรือปัญญาจักษุมีดวงปัญญาที่สว่างไสว 4ทำให้ได้ธรรมจักษุคือมีดวงตาเห็นธรรม 5ผิวพรรณจะผ่องใส 6รัศมีกายจะรุ่งเรืองสว่างไสว 7ตัดรอนวิบากกรรมเพราะเป็นบุญใหญ่นะ 8มีสุคติเป็นที่ไปได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนามีสัมมาทิฏฐิ แล้วก็9คือบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายนะเรามาดูกันทีละข้อนะ มังสะจักษุคืออะไรคือดวงตานะตาเนื้อของเรานี่แหละตามนุษย์ของเรานี่แหละ นะในรูปเนี่ยเราเห็นเป็นไงเอ่ยถ้าสายตาเรามองไม่ชัดเราเห็นอะไรไหม เห็นลางๆนะ แต่ถ้าคนที่สายตาดีก็จะเห็นชัดเจนแจ่มใสนะเราเลือกได้ออกแบบชีวิตได้เราเอาสายตาแบบไหนนะ ภาพต่อไป เห็นอะไรไหมเอ่ยเห็นภาพอะไรไหม มืดนะ <laughs> สายตาคนที่มองไม่เห็นก็จะเห็นมืดนะไม่เห็นอะไรเลย บุคคลแม้ตาดีแต่ไม่มีแสงสว่างก็มองไม่เห็น นะเพราะฉะนั้นบุญจุดประทีปเนี่ยทำให้เรามองเห็น นะแม้ในที่มืดเนี่ยถ้ามีบุญก็มองเห็นแล้ว นี่คือสายตาคนที่มองไม่เห็นคือ มองไม่เห็นนะเพราะว่าตาไม่ดีนะ แล้วถ้าเกิดคนที่ ตามัวล่ะภาพที่สองในภาพกลางนะเห็นรูปอะไรไหมเอ่ย เห็นลางๆนะไม่ค่อยชัดเอ๊ะ นะถ้าใครรู้สึกมองไม่ค่อยชัดต้องไปรีบสั่งสมบุญจุดประทีปโดยด่วนนะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ขอเชิญชวนมาเอาบุญกัน สำหรับคนปกติคือคนตาดีเนี่ยก็จะเห็นเหมือนรูปที่สามนี่แหละคือตาเนื้อเราเนี่ยดีมองได้ชัดได้แจ่มใสเนี่ย ดีไหมเอ่ย นะเพราะฉะนั้น การที่เรามีตาดีเนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างบารมีได้สะดวกสบายนะ เรามาดูรูปนี้ ท่านที่ชมผ่านซูมอยู่นะดูว่าตอนนี้เราเห็นเลขอะไรบนจอ ใครเห็นเลข3พิมพ์เลข3มาใครเห็นเลข5พิมพ์เลข5มา หรือใครไม่เห็นเป็นตัวเลขเลยนะเห็นเลขอะไรพิมพ์มานะ เฉลยก็บอกว่าคนตาดีนะตาปกติจะเห็นเป็นเลข3ส่วนคนที่ตาบอดสีแดงสีเขียวจะเห็นเป็นเลข5นะ ถ้าคนตาบอดสีเลยก็จะไม่สามารถอ่านได้ไม่รู้เป็นเลขอะไรนะ นี่แหละตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากดวงตาของเราเนี่ย ถ้าเราอยากเกิดมาแล้ว มีดวงตาที่แจ่มใสตาดีเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ทำความดีได้มากมองเห็นสิ่งต่างๆได้ตามความเป็นจริงด้วยนะ เรามาดู มีเคสสตี้หนึ่งนะในทัศนะโรงเรียนวันฝันในฝันเนี่ยวันที่ 11 มกราคม 2549 เนี่ย นะก็เป็นเคสสตี้ที่คุณครูแม่ใหญ่เคยออกอากาศในโรงเรียนวันฝันในฝันนะ ก็มีคำถามว่าบุพกรรมใดทำให้ดวงตาของคุณป้าทั้งสองข้างเนี่ยเป็นต้อหินจนเกือบบอด แต่ทำไมไม่บอดนะ ดวงตาของคุณป้านั้นเป็นต้อหินทั้งสองข้างจนเกือบบอดเพราะกรรมขังสัตว์ในที่มืดนี่วิบากกรรมนะ เพราะว่าท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรมแล้วก็ชอบจับปลามาขังในตุ่มแล้วก็ปิดฝาไว้เพื่อฆ่ากินเป็นอาหารมาส่งผล แต่ที่ยังไม่บอดเพราะว่ามีบุญ มีบุญคือจุดประทีปเป็นพุทธบูชานี่แหละบูชาพระรัตนตรัยแบบมาฆประทีปอย่างนี้ แล้วก็บุญปัจจุบันทุกบุญมาตัดรอนวิบากกรรมให้หนักเป็นเบาเบาก็หาย นี่เป็นตัวอย่างของอานิสงส์การจุดประทีปนะ อีก เรื่องหนึ่งนะเป็นตำรวจนะไปช่วยดับเพลิงที่โรงเรียนขณะนั้นรถดับเพลิงเนี่ยฉีดไฟแรงไฟไม่ใช่ไฟน้ำนะน้ำแรงสูงเนี่ยทำให้ ถูกดวงตาเนี่ย ตาฉีกขาดเลือดออกจากดวงตาเลยนะ ก็เลยเขียนเคสมาถามว่า ตอนนั้นนะพอตา เป็นเลือดออกมาเลยนะก็มองไม่เห็นนะมืดสนิท ก็เลยอธิษฐานว่าทำยังไง นะขอให้ดวงตากลับมาเห็นได้เหมือนเดิมนะ ก็นึกถึงบุญแล้วก็ฐานจิตนะ เราเคยเขียนเคสมาถามว่า ทำไมจึงกลับมาหายเป็นปกติเหมือนเดิม นะก็ปรากฏว่าที่หายกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ยคุณครูไม่อยากเฉลยว่าเพราะว่าเคยสร้างบุญจุดประทีปเอาไว้นะต่อมาก็รักษาจนหายแล้วก็ดูได้ชัดเจนกลับมาเหมือนเดิมตาไม่บอดนะโอ้นี่เป็นอานิสงส์จากทัศนะของโรงเรียนวันฝันในฝันนะ ตาดีนะเพราะว่ามีบุญที่ได้จุดประทีปนะ เดี๋ยวเรามาฟัง นะ พระธรรมเทศนาที่หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่นะเคยเทศไว้ในโรงเรียนฝันในฝันวิทยาเนี่ยท่านได้เมตตาแสดงอานิสงส์ของการจุดประทีปไว้มาฟังทบทวนกันนะว่า คุณครูไม่ใหญ่ได้เล่าไว้อย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเชิญรับชมกัน
มาฆประทีปนี่ไม่ธรรมดานะ จะทำให้ดวงตาของเรานี่สวย ใส สว่าง ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับลูกในตา ไม่มีใครจะทำร้าย ดวงตาของเราได้ จะงดงาม ใครก็อยากจะมองดูดวงตาเราจะไม่มีอะไรมาบดบังได้ แม้แต่แว่นสายตา จะทำเลส่งเลสิกหรืออะไรหมดสิทธิ์ สำหรับผู้ที่มีบุญอย่างนี้ ในภพชาติต่อไปนะจ๊ะ เลส่งเลสิกเลิกเลย แว่นก็เลิก อะไรล่ะ หยอดยาเจอเลิกหมดเรื่องยาหยอดตาไม่มี คอนแทคเลนส์สีต่างๆก็ไม่มี โอ้เดี๋ยวนี้ก็ทำหลายสีเลย ครูว่าอย่าละงงมีอยู่คนหนึ่งก็ใส่คอนแทคเลนส์ แล้วก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรก็ดูปกติดีมีอยู่วันหนึ่งเอ๊ะ ทำไมดวงตาเขาเปลี่ยนได้พอดีมันกระทบแสง แม่วาบวาบขึ้นมาเลย อ๋อก็ไปถามดูเปิดเผยว่าวันนี้ใช้สีน้ำตาล แหม <laughs> แต่ถ้ามีบุญทางนี้แล้วหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์แล้วใครๆก็อยากจะเห็นดวงตา แม้ถ้าดวงตาดีๆแม้ในที่มืด ที่สลัวก็ยังมองเห็น ผู้มีบุญในการก่อนมองเห็นเป็นโยชน์เลย นี่อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราดูด้วยตาเนื้อนะไม่ใช่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมองเห็นในที่มืด เห็นชัดขนาดนี้เนี่ย ยิงธนูแม่นๆนี่นะ เอา เส้นผมหรืออะไรไปวางไว้ไกลๆนั่นนะ ไกลมากๆให้เดียวแหละเป็นกิโล ในที่มืดฟ้าแลบแลบ ยิงถูก <laughs> นี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย นี่มีบุญประเภทนี้แหละจ้ะ เนี่ยมีบุญประเภทนี้นะจ๊ะ แล้วใครเห็นดวงตาเราโอ้ยมีเสน่ห์อยากตาม ดวงตานี่โอ้สวยจังเลย เห็นดวงตาก็เดินตามแล้ว <laughs> จ้ะ ตามไปปฏิบัติธรรม <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องพูดให้จบพูดค้างไม่ได้ เหมือนบอกคุณดวงตกโอ้ตกใจเลยโอ้ถ้าบอกตกหลักทรัพย์ ยิ้มมาจะรวยอย่างงี้นะ พูดช้าไม่ได้อย่าช้าเดี๋ยวช็อกก่อน <laughs> นี่เห็นไหมจ๊ะ แล้วยังมีดวงตาภายใน เหมือนอย่างพระอนุรุทธะมีทิพจักขุเกิดขึ้น เห็นสิ่งที่เป็นของละเอียดได้เป็นทิพย์ได้ที่แม้เอ็กซเรย์ยังฉายไปไม่ถึงเลยคือเห็นกายละเอียดได้ เห็นกายละเอียดได้ไม่มีอะไรกำบังสายตาได้ มีธรรมจักขุเห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางเลย มีดวงปัญญา มีดวงปัญญาสว่างโพลงเหมือนประทีป คือขจัดความมืดบอดในดวงใจ เหมือนดวงประทีปที่ขจัดความมืดในยามราตรีอย่างนั้น ได้ชื่อว่าผู้ให้จักษุให้ดวงตาผู้อื่น คือคนตาดีๆในความมืดเนี่ยนะถ้าไม่มีแสงไฟเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นอะไร นะจ๊ะ และบรรเทาความสะดุ้งกลัวด้วย สมมติเราเดินในที่มืดๆนี่ เราไม่รู้จะไปเหยียบ งูเหยียบอะไรต่างๆมัน เราไม่รู้ว่ามีอะไรในที่มืดใช่ไหมจ๊ะ แสงไฟสักนิดหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นความอบอุ่นใจเนี่ย มันเกิดขึ้นมันมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป เห็นไหมจ๊ะได้หลายๆอย่างบรรเทาความสะดุ้งความหวาดกลัว เพราะนั้นเรื่องความสะดุ้งหวาดกลัวเราไม่มี ที่จะไปบังเกิดชาติไหนแล้วก็โอ้จะมีการตามประทีป หรือจุดไฟให้ความสว่างกับเราตลอดเส้นทาง จะมีวรรณะที่ผ่องใสเลยนะสว่าง เหมือนติดหลอดนีออนไว้ในตัว มันมีดวงไฟไว้ในตัวมันจะสว่างเจิดจ้า มันแทงผิวออกมาเลย <laughs> แทงผิวแทงผ้าออกมาเลย ผ้าเนี่ยนะมันถูกแทงมาเลยแหละ เจิดจ้าเนี่ย แล้วก็ ผ้าชุดเดียวกันเนี่ยนะของผู้มีบุญประทีปเนี่ยสวมใส่ที่ดู มันเจิดจ้าเนี่ยนะมันผ่องใส เอาให้คนอื่นที่ไม่ได้ทำบุญนี้เนี่ยไปใส่นะ มันหมองไปเลยแหละ หมองไปเลยแหละผืนเดียวกันนี่แหละ ทำให้ เสื้อผ้านั้น มีคุณค่าขึ้นดีเลย นี่แปลกเนี่ยมันเพราะนั้นเสื้อผ้าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับไม้แขวนเสื้อ มันชนิดไหน มันขึ้นอยู่ว่าใครใส่ ใครสวมถ้ามีบุญมาฆประทีปไม่ต้องห่วง นี่มันจะพอง ผุดออกมาเลยนี่ความผ่องมันผุดออกมาเลยอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามา เอาบุญจุดมาฆประทีปนะจ๊ะเราถวายโคมมาฆประทีปไปแล้ว เราก็มาจุดมาฆประทีป ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุ รู้อานิสงส์อย่างนี้แล้วควรจะมาไหมพรุ่งนี้ ต้องมานะต้องมาร่วมจุดประทีปมาฆบูชานะ ตาจะดีผิวพรรณวรรณะจะผ่องใส ดวงปัญญาจะสว่างโพลงสว่างไสว แล้วก็มีดวงตาเห็นธรรม นะนี่ก็เป็นอานิสงส์ที่คุณครูแม่ใหญ่ได้กล่าวไว้ในโรงเรียนวันฝันในฝันนะ เรามาดูตัวอย่างในพระไตรปิฎกกันบ้างนะ บุคคลผู้เป็นเลิศด้านทิพจักษุ คือพระอนุรุทธะนะที่เราทราบกันดีว่าท่านเนี่ย ได้เป็นผู้เลิศในทิพจักษุเนี่ย ทิพจักษุดีอย่างไร คือการเห็น การเวียนว่ายตายเกิดเห็น ทะลุภพสามเลย เห็นจักรวาลต่างๆเห็นสัตว์ไปเกิดที่ไหนทั้งอบายภูมิทั้งเทวภูมิเนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ย ดีไหมเอ่ย ถ้าดีก็ต้องสั่งสมบุญนะนี่เรามาดูว่าบุพกรรมพระอนุรุทธะเนี่ยท่านสั่งสมบุญไว้อย่างไรบ้างนะโดยย่อนะ ในสมัยแสนกัปที่แล้วยุคพระเจ้าพระนามว่าปทุมุตระเนี่ยท่านก็ได้สร้างบุญใหญ่ ด้วยการปรารถนาตำแหน่ง ผู้ภิกษุผู้เป็นเลิศด้านทิพจักษุนะ แล้วก็ถวาย ทานตลอด7วันตั้งความปรารถนานั้น พระเจ้าพยากรณ์ว่าอีกแสนกัปทั้งหน้าท่านจะได้ สำเร็จในความปรารถนานั้นนะ หลังจากพระเจ้าปรินิพพานก็มีการสร้างพระเจดีย์ทอง ชาวเมืองทั้งหลายก็มาจุดนะ บูชากัน พระอนุรุทธะนั้นท่านอยากได้บุญพิเศษก็เลยไปถามพระว่าทำยังไงจะได้บุญที่มีทิพจักษุ นะพระท่านก็บอกว่า จุดประทีปเป็นพุทธบูชา ก็เลยได้ตั้งประทีปเป็นโคมเนี่ย 1,000 โคมแล้วก็บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ต่อมาในยุคของพระสุเมธาพุทธเจ้าท่านก็ทำแบบนี้อีกนะได้จุดประทีปบูชาพระเจดีย์อย่างนี้อีกบุญนั้นก็ทำให้ท่านเนี่ย ได้ไปเกิดในเทวโลกยาวนานเลยนะ แล้วก็เป็นท้าวสักกะเทวราชเนี่ยผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ถึง 30 กัปนะโอ้โหนี่บุญเนี่ยส่งผล ให้เป็นพระราชาแห่งชั้นดาวดึงส์นะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีก28 ครั้ง เนี่ยเป็นผู้เป็นใหญ่ในนะ ทั้งทวีปทั้ง4เลยนะ ในพุทธันดรที่แล้วคือยุคพระกัสสปะธรรมเจ้านะชาวเมืองก็ได้สร้างเจดีย์เหมือนกัน ท่านก็ได้สร้างบุญใหญ่ด้วยการจุดประทีปนะเทินมันศีรษะแล้วก็เวียนประทักษิณรอบพระเจดีย์นี่แหละ นะ ก็เป็นอานิสงส์ทำให้ท่านได้บุญจากการเป็นผู้เลิศทางทิพจักษุ ในครั้งที่พุทธเจ้าปรินิพพานก็พระอนุรุทธะนี่แหละเป็นบุคคลที่ตรวจดูด้วยญาณด้วยทิพจักษุว่าพุทธเจ้าเนี่ย ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานอย่างไรนะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรนะ นี่ก็เป็นอานิสงส์ ที่ได้คือทิพจักษุที่สว่างไสว ปัญญาที่3คือปัญญาจักษุนะจักษุที่ในการเห็นคือแตกฉานฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม ทุกคนก็ ต้องการดวงปัญญาที่ฉลาดนะเห็นจำที่ดูก็จะบริสุทธิ์สะอาดนะเห็นชัดใสสว่างนะ นี่ก็เป็นอานิสงส์ว่ามีปัญญาลุกสว่างโพลงเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะ ต่อมาคือการเกิด ธรรมจักษุ ใครที่รู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วโหยังมืดตื้อมืดมิดเลยยังไม่ถึงไหนเลยนะ เราก็จุดประทีปนี่แหละ ให้สว่างในใจเราให้สว่างโพลง นะแล้วก็บุญนี้จะส่งผลให้เราเข้าถึงธรรมอย่างง่ายๆสบายๆนะปฏิบัติสะดวกบรรลุได้เร็วเกิดธรรมจักษุมีดวงตาเห็นธรรม นะได้ จนกระทั่งโน้นแหละชาติสุดท้ายบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสในที่สุดได้ นี่คืออานิสงส์ของจักษุนะเราเรียกว่าผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้จักษุนั่นเอง ต่อมาคือให้ผิวทำให้เกิดผิวพรรณวรรณะที่ผุดพองผ่องใสเรียกว่ามีออร่านะเพราะว่าบุญจากการให้แสงสว่างเนี่ย กายมนุษย์ก็จะมีผ่องใสด้วยนะผิวพรรณก็จะผ่องใสแม้เป็นเทวดาเนี่ยก็จะมีรัศมีกายที่รุ่งเรืองสว่างไสวนะ ต่างจากเทวดาที่ไม่ได้จุดประทีปนะ รัศมีกายก็จะน้อยกว่า นะรัศมีของผู้ที่จุดประทีปนะนี่คืออานิสงส์นะทั้งเทพบุตรก็สว่างไสวนะได้บุญที่จุดประทีป ที่สำคัญ ทำให้เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมพระธรรมคำสอนนะที่ถูกต้อง นะแล้วก็ได้สั่งสมบุญใหญ่ การได้เกิดเป็น มนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นโอกาสที่เราจะสร้างบุญได้มาก การที่เรามาบูชาพระพุทธเจ้าก็มีบุญ เนื่องด้วยพุทธศาสนาจะได้มาเกิดในบุญญาเขต นะเช่นเราได้สั่งสมบุญใหญ่ นะเดี๋ยววันที่2มีนาเนี่ยตักบาตรโคราชหมื่นรูปหรือว่า22เมษาเนี่ยเราก็จะได้ นะถวายสังฆทาน 10,000 วัดทั่วประเทศด้วยนะ เห็นไหมว่าการได้โอกาสสั่งสมบุญนะเป็นทางมาแห่งการได้บุญใหญ่นะ ก็เป็นอานิสงส์จากการ จุดประทีปเนี่ยทำให้เราได้พบพระพุทธศาสนานั่นเอง เราเป้าหมายสูงสุดของเราคือการบรรลุมรรคผลนิพพาน จะทำให้เราได้ บรรลุธรรมได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยนิพพานังปรมังวทันติพุทธานะ พุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม เป็นเลิศนะประเสริฐที่สุด นะก็ทำให้เรา มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน นะนี่แหละคือการปฏิบัติธรรมก็นั่งเห็นธรรมะชัดใสสว่างได้ง่ายๆนะ ถ้าเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆเส้นทางพระนิพพานก็ เข้าถึงธรรมได้ ง่ายได้เร็วปฏิบัติสะดวกบรรลุได้เร็วนะ การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นทางมาแห่งบุญ พระเจ้าตรัสว่าบุคคลนะบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้ พระองค์จะดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ได้บุญเสมอเหมือนกับว่าพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ได้บุญเสมอกัน ครั้งหนึ่งต้องตรัสกับพระอานนท์ไว้ว่าดูก่อนอานนท์ ชนทั้งหลายเราใดส่งใจไปยังพระเจดีย์ ชนทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อละโลกแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ นั้นการที่เราเนี่ยได้มาบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์พระเจดีย์พุทธเจ้าล้านพระองค์เนี่ย แล้วก็จุดประทีปบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้า เป็นทางแห่งบุญใหญ่มากๆมาน้อมนึกถึงพระธรรมกายประจำตัวของทุกๆคนเลย นี่ก็เป็นอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้น ในวันพรุ่งนี้นะ ประกอบเหตุอย่างไรก็ได้ผลเช่นนั้นเราได้จุดประทีปเราก็จะได้อานิสงส์ทั้ง9ข้อนี้นะทบทวนโดยสรุปนะ หนึ่งก็ทำให้ตาดีนะดวงตาสดใสนะไม่มีโรคทางตาตัดรอนวิบากกรรมต่างๆเนี่ยมองได้ชัดได้ไกล ทำให้ได้ทิพจักษุนะดุจพระอนุรุทธะนั่นแหละ นะมีทิพจักษุเห็นได้ทะลุภพสามเห็นทั้งทั่วจักรวาล นะ ได้สมันตจักษุแล้วก็ปัญญาจักษุมีดวงปัญญานะสว่างไสวฉลาดมีปฏิภาณเป็นเยี่ยม นะทุกคนก็ปรารถนาความฉลาดนะได้มีปัญญามากเนี่ย ได้ธรรมจักษุมีดวงตาเห็นธรรมนะนั่งธรรมะก็เห็นชัดใสสว่างเลยเนี่ย ผิวพรรณก็จะผุดผ่องผ่องใสทั้งกายมนุษย์กายทิพย์ก็จะมีรัศมีกายที่รุ่งเรืองสว่างไสวนะ ตัดรอนวิบากกรรมต่างๆนะบุญ เป็นพลังบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เราทำความดี นะเราก็บุญนี่แหละไปตัดรอนวิบากกรรม นะให้หนักเป็นเบาเบาก็หาย ให้บุญส่งผลศักดิ์สิทธิ์นะให้เราได้มีบุญมากๆนะ และที่สำคัญก็มีสุคติเป็นที่ไปได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย แล้วก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายนะ นี่ก็เป็นอานิสงส์9ข้อสำหรับวันนี้นะที่พระอาจารย์ได้นำมาแสดงให้ทุกคนนะได้ เห็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นบุญใหญ่มากๆ ฟังอานิสงส์แล้วควรมาไหมเอ่ย ต้องมานะต้องมาสั่งสมบุญใหญ่กันมาจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา มาระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันเพ็ญเดือน3พระจันทร์เต็มดวงนะ ลานธรรมจะเต็มไปด้วยดวงประทีปที่สว่างไสวเต็มลานธรรมเลย จุดประทีปในใจเราให้สว่างนะ สว่างภายนอกสู่ความสว่างภายในใจของเราที่สว่างไสว ชีวิตเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยจุดความสว่างให้สวายให้กับชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคน อย่าพลาดบุญใหญ่ในวันพรุ่งนี้กัน บอกว่าถ้าพลาดเนี่ยเสียดายจังนะ ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะมาฆบูชาเนี่ยเป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะก็ขออนุโมทนาบุญกับ สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกเลยนะฟังได้ส่งกันแล้วก็มาเอาบุญใหญ่ด้วยกันท้ายสุดนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกเลยนะขอ ให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นผู้มีดวงตา ทั้งมังสจักสุทิพยจักสุสมันตจักสุปัญญาจักสุและธรรมจักสุที่สว่างไสว มีผิวพรรณที่ผ่องใส มีรัศมีกายรุ่งเรือง ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนามีดวงปัญญามีดวงตาเห็นธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย